สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนครับนี่ก็คือดวงประจำเดือนพฤศจิกายนของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนนี้นะครับมีดาวย้ายแค่สองดวงด้วยกันนะฮะก็คือดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ดวงคุณจะเป็นยังไงนะครับมาฟังกันนะฮะชาวลัคนาราศีมิถุนในวันที่เก้าพฤศจิกายนนะครับดาวศุกร์ได้ย้ายจากช่องอุปสรรคเข้าสู่ช่องคู่ครองก็เรียกว่าในเดือนพฤศจิกาเนี่ยค่อนข้างเดินดีนะสำหรับดาวศุกร์นะของชาวลัคนาราศีมิถุนเองดาวศุกร์ของชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะครับและเกี่ยวข้องกับบริวารรวมถึงสิ่งที่เกิดใหม่ๆอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆกับชาวลัคนาราศีมิถุนด้วยเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นในเดือนนี้นะครับชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะมีเรียกว่าได้พบคู่ครองได้พบคนใหม่ๆนะครับได้พบคนที่ถูกใจได้แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือรักซ้อนนะครับตัวของคุณเองเนี่ยระวังไปมีกิ๊กเจอคนถูกใจแล้วทำให้ตัวเองได้ทำเรื่องที่แฟนของคุณเสียใจได้ต้องระวังนิดนึงแล้วกันนะครับโดยเฉพาะถ้าใครมีหมายเลขสามอยู่ตรงนี้นะครับหรือมีหมายเลขสี่อยู่ตรงนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเช่นเดียวกันนะครับมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับโดยเฉพาะถ้าใครมีหมายเลขสามอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวเสน่ห์เลยดาวเข้ามาเป็นดาวคู่มิตรทำให้เกิดความสดใสร่าเริงอ่อนกว่าวัยนะครับทำให้คุณมีเสน่ห์ขึ้นมากๆหรือถ้าคุณมีหมายเลขสองอยู่ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันทำให้คุณดูนุ่มนวลดูอ่อนโยนดูมีเสน่ห์ขึ้นแต่ถ้าใครมีหมายเลขเจ็ดอยู่ตรงนี้นะครับความรักจะไม่ค่อยดีเลยเนื่องจากดาวศุกร์เองเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูกับหมายเลขเจ็ดแล้วนะครับแล้วหมายเลขเจ็ดยังทับเรือนคู่ครองทำให้ตามพื้นดวงแล้วความรักไม่ค่อยดีนะครับฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ว่าตัวเองมีดาวอะไรอยู่ตรงนี้ก็สามารถแอดไลน์แอดซินแส แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี เข้าไปผูกดวงดูใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดที่สำคัญเวลาเกิดนะครับเวลาเกิดต้องตรงถ้าตรงนะดวงของคุณจะแม่นมากๆนะครับแล้วดูฟรีด้วยใส่โค้ดเชิญสี่ห้าหกนะครับใช้งานฟรีสามสิบวันคุณได้ดูดวงของคุณฟรีๆเลยสามสิบวันนะครับไม่เสียเงินอะไรทั้งสิ้นหลังจากสามสิบวันไม่ใช้ก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับก็ไม่มีการมาเรียกเก็บเงินคุณนะไปลองใช้กันดูนะครับดาวดวงต่อไปที่จะย้ายก็คือดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์หรือหมายเลขหนึ่งจะย้ายจากช่องบริวารนะครับเข้าสู่ช่องอุปสรรคฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับเป็นเรื่องของอุปสรรคก็คือเรื่องของเพื่อนฝูงสังคมปัญหาจากเพื่อนนะครับปัญหาจากคนรอบตัวอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงความโดดเด่นของคุณอาจจะสร้างศัตรูสร้างปัญหาให้ได้นะครับโดยเฉพาะถ้าใครมีหมายเลขสามอยู่ตรงนี้จะเกิดการหัวร้อนนะครับเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันง่ายขึ้นต้องระวังนิดนึงนะครับแต่ถ้าคุณมีหมายเลขห้าอยู่นะก็จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะครับแต่ตามดวงแล้วถ้ามีหมายเลขห้าอยู่ตรงนี้ผู้ใหญ่ก็เป็นปัญหากับคุณเช่นเดียวกันนะฉะนั้นก็ต้องไปดูนะครับว่าตามพื้นดวงคุณมีดาวอะไรอยู่นะครับถ้าไม่มีเลยก็ดีเลยนะครับถ้าไม่มีดาวอะไรอยู่ในช่องนี้ได้จะเรียกว่าดีมากๆแต่ถ้ามีนะครับก็มันก็มีวิธีการแก้ไขต่างๆนะครับฉะนั้นไปลองดูนะครับแต่ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถไปติดตามช่องหมอดูลึกลับได้นะครับหมอดูลึกลับในช่อง YouTube เนี่ยนะครับผมเองนะครับซึ่งในช่องนั้นผมจะรับดูดวงส่วนตัวแต่ช่องนี้ผมจะไม่รับนะครับเพราะว่าช่องนี้เป็นช่องของอาจารย์ผมอาจารย์ เอ นะครับถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ไปดูในช่องหมอดูลึกลับซึ่งจะมีคลิปไม่ได้มากนะครับไปดูแต่ว่าคุณจะเห็นว่ามีรีวิวอยู่ใต้คลิปค่อนข้างเยอะในการดูดวงส่วนตัวซึ่งมีความแม่นยำค่อนข้างสูงนะคุณไปลองดูแล้วกันนะครับถ้าสนใจลองแวะไปแล้วก็แอดไลน์เข้าไปได้นะครับนี่ก็คือดวงประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับของชาวลัคนา ราศีมิถุนนะครับแล้วพบกันใหม่เดือนถัดไปครับสวัสดีครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีดาวอะไรอยู่ด้านในสามารถไปผูกดวงที่นี่นะครับ แอดไลน์นะครับ แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มผูกดวงใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่โค้ดเชิญ สี่ห้าหก เพื่อใช้งานฟรี สามสิบ วันนะครับใช้แค่ สามสิบ วันก็ได้นะครับหลังจากนั้นไม่ใช้เนี่ยมันจะไม่มีการเก็บเงินอะไรคุณทั้งสิ้นนะครับระบบก็จะหยุดการแจ้งเตือนนะครับแต่ในระหว่าง สามสิบ วันนะครับเวลาดาวย้ายมันจะมีดาวเด้งเข้าไปตึ้งแล้วคุณก็สามารถที่จะไปกดอ่านดวงของคุณโดยเฉพาะเลยไม่ใช่ว่าคุณมันไม่เหมือนกับคุณมาฟังในช่อง YouTube นี้นะครับคุณจะได้เห็นรายละเอียดที่อยู่ด้านในนะครับว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ทั้งสิบดวงและสิบดวงเนี่ยเดือนนี้ดาวอะไรมันย้ายบ้างนะครับแล้วมันจะเกิดผลอะไรกับคุณถ้าเกิดผลดีคุณก็ก็ดีนะคุณอาจจะไปทำบุญเสริมเพิ่มบารมีให้ตัวเองได้ดีขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ถ้ามันเกิดผลไม่ดีนะครับคุณก็สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าแล้วก็ระวังตัวได้ดวงนะครับมันคือพลังงานที่เอื้อหรือเขาเรียกว่าเอื้อให้เกิดสิ่งนั้นๆนะฮะแต่ว่ามันจะเกิดไม่เกิดมันขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองถ้าคุณไม่รู้ดวงนะครับคุณก็ทำไปตามพลังงานของดวงดาวโดยที่คุณไม่รู้ตัวแต่ถ้าคุณรู้ตัวแล้วนะครับคุณไม่ทำไปตามพลังงานที่มันเอื้อให้เกิดชีวิตคุณก็จะไม่พบกับสิ่งที่มันส่งผลเสียคุณนั่นเองนะครับก็ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติถ้าคุณแชร์ต่อๆเนี่ยคุณมีโอกาสได้เงินแล้วก็ใช้ได้ฟรีด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิดที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา